สวัสดีค่ะ เจอกับช่อง อ้วนชาแนลอีกแล้ว จะให้ดูหมาโง่นะคะ ไปทำหมันมา ครบ 8 วันแล้วค่ะ ชื่อน้องนางฟ้านะคะ ทำไมถึงชื่อนางฟ้า เมื่อก่อนเขาชื่ออีตัวน้อย เขาเป็นหมาที่กลัวฟ้ามาก เสียงฟ้าร้องนางกลัว กลัวเอามากๆ ก็เลยได้ชื่อว่านางฟ้า นางสวรรค์ นี่ค่ะ นี่ตัวนาง นี่ดูท่านอนนาง นอนท่าไหนเนี่ย ท่าเรียกผู้ชายเข้าบ้านเลยท่านี้ นี่ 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 อันนี้คุณลุงเอ๋อนะคะ ลุงเอ๋อจะขี้หวงค่ะ หวงจริงๆ ขู่ทุกอย่างค่ะ หวงมาก คนหรือสัตว์เข้ามาในบ้านไม่ได้เลย ไม่เชื่อต้องลอง อันนี้น้องนางฟ้า เล็บยาวมาก ตัดเล็บแล้วค่ะ นี่ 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 หมาโง่ค่ะ สอนไม่เอา ทำอะไรไม่เป็นสักอย่าง นางฟ้า ฟ้า ขอมือหน่อย จะเรียกก็รู้จักชื่อค่ะ แต่ขอมือหน่อย รู้ไหม ไม่รู้ นางฟ้าขอมือหน่อย นางฟ้าขอมือหน่อยค่ะ ดูท่านอนนางเรียกผู้ชายเข้าบ้าน เลย